เสียงก้องในหูเบาๆ เป็นสัญญาณของการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณที่เพิ่มขึ้น การฟังความถี่เหล่านี้เกินกว่าการรับรู้ทั่วไป และเป็นผลมาจากการตระหนักทางจิตวิญญาณที่เพิ่มขึ้น หากคุณอยู่บนเส้นทางแห่งการเติบโตทางจิตวิญญาณ และคุณเริ่มสัมผัสกับปรากฏการณ์นี้ อย่ากลัว มันเป็นสัญชาตญาณที่ดี เสียงก้องในหูเบาๆ เป็นอะไรบางอย่างที่ไม่มากประสบการณ์ คุณสามารถเรียกมันว่าความชัดเจน เพราะคุณสามารถได้ยินสิ่งที่เหนือการรับรู้ทั่วไป และขึ้นอยู่กับน้ำเสียงความถี่ที่คุณได้ยินจะช่วยหรือขัดขวางการส่องสว่างทางจิตวิญญาณของคุณ การสามารถสังเกตเห็นความถี่พลังงานที่ละเอียดละอ่อนเหล่านี้มีหลายอย่างที่จะเกี่ยวข้องกับการรับรู้ พลังงานที่มีที่วิวัฒนาการของคุณ นั้นหมายความว่าคุณคนที่ไม่ได้วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณอาจไม่ได้ยินพวกเขาเลย หรือพวกเขาได้ยินเพียงแต่ความถี่ที่ต่ำลง ความถี่เหล่านี้เป็นข้อความที่เข้ารหัสจากบางสิ่งที่พยายามดึงความสนใจจากคุณ และขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่เขาปลุกคุณสามารถบอกสิ่งชั่วร้ายได้อย่างง่ายดาย บริการเพื่อการกุศล ความถี่เหล่านี้โดยทั่วไปมีลักษณะด้วยน้ำเสียงที่สูงขึ้น ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกของความสุข สงบ และเงียบสงบ ถ้าคุณไม่ได้ยินพวกเขา ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น อะไรก็ตาม ถ้าคุณฟังพวกเขา คุณสามารถให้ความสำคัญกับพลังงานที่พวกเขาพกพาและการเข้ารหัสทางจิตวิญญาณที่กำลังเกิดขึ้น การเข้ารหัสทางจิตวิญญาณนี้เป็นกระบวนการที่ความถี่และ ดี เอ็น เอ ของคุณได้รับการอัปเดต นั้นหมายความว่าถ้าคุณรู้สึกถึงความถี่นี้ จงเตรียมรับมันด้วยความขอบคุณ ความถี่ที่สูงกว่านั้นยังเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆ แน่นอนกว่านั้นถ้าคุณได้ยินเสียงความถี่ที่สูงขึ้นเหล่านี้ดังขึ้นและได้น้ำเสียงที่สูงมาก อาจมีคนพูดหรือคิดบางอย่างในเชิงบวกเกี่ยวกับตัวคุณ ในกรณีใดๆ พวกเขามาพร้อมกับความรู้สึกเชิงบวก และนำคลื่นพลังงานเชิงบวกและประโยชน์ และเป็นประโยชน์เข้าสู่ความเป็นคุณ ฝากบทความต่อไปด้วยนะครับ หากข้าพเจ้าสื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ